งาน Oriental Wellness สุขภาพดีวิถีตะวันออก ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพมาตรฐาน เพื่อเป็นการขยายช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์สมุนไพร กองเศรษฐกิจสมุนไพร กรมการแพทย์ไทย และการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คจัดงาน Oriental Wellness สุขภาพดี วิถีตะวันออก ขึ้น ณ รอยัลพาร์คพลาซ่าชั้น 1 ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค กรุงเทพ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายโฆสิต สุวินิจจิต ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วย นายแพทย์สมฤกษ์ จึงสมาน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ดร.เภสัชกรหญิงมณทกานต์ ธีระชัยสกุล ผู้อำนวยการกองเศรษฐกิจสมุนไพร โดยมีคุณพุทธชาติ ศรีนิสากร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาด บริษัท MBK จำกัด มหาชน คุณบริพันธ์ ชัยภูมิ ผู้บริหารบริษัท เซเว่นสตาร์สตูดิโอ จำกัด ผู้ผลิตรายการชุมทางฮอตโชว์ ให้การต้อนรับ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมทางด้านบันเทิง โชว์พิเศษจากศิลปินดาราอีกด้วย
ครับ เรียนท่านสื่อมวลชนนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญอันหนึ่ง ที่เห็นได้ชัดว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยที่จะทำให้กระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยเป็นกระทรวงไม่ใช่เป็นแค่สังคมเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยในการส่งเสริมเศรษฐกิจสุขภาพก็ต้องร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับในการส่งเสริมเศรษฐกิจสุขภาพโดยเฉพาะด้านการแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยยาไทยและนวดไทยนะครับที่เราตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยจะผลักดันขับเคลื่อนไปสู่ระดับสากลนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางท่านพุทธทาสนะครับท่านประธานเจ้าที่บริหารการตลาดของกลุ่มบริษัท MBK นะครับซึ่งก็มีแนวคิดนโยบายเดียวกันกับกรมการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขคือเรื่องของ wellness ที่เป็นวิถีไทยวันนี้เราร่วมมือกันจัดกิจกรรมขึ้นมาเรียกว่าOriental Wellness หรือว่า สุขภาพดีวิถีไทยเนี่ยนะครับหรือวิถีตะวันออกของเราเนี่ยนะครับซึ่งสอดคล้องกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็คือการแพทย์ตะวันออกนั่นเองนะครับ กิจกรรมในวันนี้จะเป็นการมุ่งที่จะส่งเสริมให้เกิดการ ให้ประชาชนมีความรับรู้และมีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยยาไทยหรือนวดไทย ซึ่งเป็นOriental Wellness หรือสุขภาพดีวิถีตะวันออกเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับการที่มาอยู่ในศูนย์ค้าเนี่ยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายเพราะเป็นศูนย์ค้าที่มีคนเข้าถึงวันละ 4-5 หมื่นคนนะครับก็จะทำให้เกิดการรับรู้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นการที่ทำให้ภาคธุรกิจผู้ประกอบการได้มีโอกาสมาพบเจอกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหรือว่ามาร่วมมือธุรกิจกันนะครับแล้วทั้งหมดที่มาเนี่ยเราได้นำผลิตภัณฑ์ที่เป็นพรีเมียมนะครับ Herbal Product หรือเรียกว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรระดับ ชั้นยอดของเราชั้นเยี่ยมของเราที่ได้รับรางวัลจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมาเนี่ยนำมาโชว์ให้ประชาชน ได้สัมผัสได้ใกล้ได้มีโอกาสได้ทดลองใช้ หรือจะเลือกซื้อได้นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือนี้จะยิ่งเสริมความเชื่อมั่นและส่งเสริมนโยบายเรื่องของการส่งเสริมการแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยยาไทยนวดไทยรวมถึงเรื่อง Oriental Wellness คือ Thainess Wellness ของเราเนี่ยนะครับให้ไปสู่สากลได้ครับก็ต้องขอบคุณทางคุณพุทธิภาสทาง พาราไดซ์พาร์คที่นี่นะครับที่มีนโยบายนี้แล้วก็อยากเห็นภาคเอกชนในศูนย์ค้าต่างเนี่ยมีแนวคิดนี้ร่วมกันและขยายผลมากขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับจะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจสุขภาพเป็นสำคัญอันหนึ่งเป็นอีกแขนงหนึ่งที่เข้ามาเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเพราะเราจะมีเรื่องท่องเที่ยวสุขภาพนะครับแล้ววันนี้การแพทย์ของเราเนี่ยนะครับดังระดับโลกอยู่แล้วหลายคนยอมรับอันนี้เราก็จะเสริมเรื่องของแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยยาไทยและนวดไทยหรือเรื่อง wellness ซึ่ง wellness เนี่ยดีกว่าการรักษา การรักษามาครั้งเดียวหายแล้วก็คงไม่มาอีกแต่ wellness ก็อยากมาบ่อยๆอยากจะดูแลสุขภาพตลอดเพื่อให้คนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เกิดการเรียกว่ายั่งยืนอายุยืนอย่างมีสุขภาพดีนะครับ
ค่ะทางคุณแพทย์ค่ะว่าการจัดงานวันนี้เป็นไงบ้าง
จริงก็เป็นการนำเอาความรู้นะฮะของการแพทย์แผนไทยซึ่งทั้งมีทั้งเรื่องของการรักษาแล้วก็การส่งเสริมสุขภาพซึ่งการแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพแบบลักษณะองค์รวมนะครับก็คือดูแลในเรื่องของการป้องกันการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการนวดซึ่งจะเป็นการนวดในเชิงของส่งเสริมสุขภาพด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้ร่างกายโดยเฉพาะประชาชนเราหลายคนเมืองไทยเราตอนนี้อยู่ในสังคมผู้สูงอายุปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเริ่มมีมากขึ้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ที่เป็นเรื่องของ wellness ในลักษณะวิถีตะวันออกน่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนที่มาใช้บริการในที่นี้
อย่างวันนี้มีทั้งร้านอาหารมีทั้งอาหารมีทั้งสมุนไพรหลายอย่างที่มาจัด แล้วแต่ละร้านมีสัญลักษณ์ ได้รางวัล
ครับคือเรื่องของ รางวัลผลิตภัณฑ์เนี่ยทางกรมเนี่ยได้ดำเนินการจัด ลักษณะที่เป็นการประกวดคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับตั้งแต่กระบวนการผลิตรูปแบบแพคเกจจิ้งนะครับแล้วก็ยังมี เรียกว่าการศึกษาวิจัยในรายละเอียดเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในเรื่องประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีการประกวดมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์ 1,200 กว่าผลิตภัณฑ์ก็คงได้มานำเสนอให้ประชาชนเนี่ยได้มาใช้ผลิตภัณฑ์อย่างปลอดภัยนะครับ ใช่ครับ
คุณชาค่ะ ถามถึงความร่วมมือครั้งนี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่ท่านโฆสิตได้เรียนแจ้งนะคะ คือพาราไดซ์พาร์คต้องบอกว่าเราไม่ได้จัดงานนี้ครั้งนี้ครั้งแรก เราร่วมมือกันมาหลายปีมากๆเลย และเป็นสถานที่แรกในเคสที่จัดร่วมกับทางกระทรวงในเรื่องของกัญชานะคะ ครั้งแรกเลยกัญชาเพื่อสุขภาพกัญชาเพื่อทางการแพทย์นะคะ ด้วยที่เราเล็งเห็นก็คือว่า สิ่งที่ท่านโฆสิตพูดถูกต้องเลยค่ะ คือในเรื่องของ health and wellness ซึ่งเรามองว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่ เป็นอนาคตนะคะ อนาคตของพวกเราทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นรวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยด้วยคอนเซปต์ของศูนย์เราถึงพัฒนาหลังจากท่าน renovation ก็คือเน้นในเรื่องของ health and wellness โดยเฉพาะหากท่านเดินที่ชั้น 3 นะคะ จะเจอในเรื่องของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ออกมาเป็นคลินิกพรีเมียม มีศูนย์สุขภาพต่างๆ มากมาย รวมทั้งเรื่องของศูนย์แพทย์แผนไทยด้วยที่เรามีอยู่นะคะ เพราะว่าเราเล็งเห็นว่าโดยเฉพาะในเรื่องของณวันนี้เราจะเข้าใจว่าเราเห็น fact อันหนึ่งก็คือในเรื่องของ aging society นะคะ คนมีอายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการรักษาสุขภาพในเรื่องของ wellness เนี่ยก็คือมันเติบโตสูงมากนะคะ ดังนั้นเราก็เลยให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอด เพราะตัวนี้นะคะสุขภาพดีวิถีตะวันออกเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากที่ทำให้ประชาชนได้เข้าถึง เพราะว่าหากกระทรวงทำเองนะคะอาจจะในเรื่องของสถานที่หรืออะไรต่างๆ ถ้าพอจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่สามารถเจอผู้คนนะคะ เจอประชาชนได้ถึง 4-5 หมื่นคนต่อวัน ก็เลยทำให้ประชาชนมีสิทธิ์ที่มีโอกาสที่จะได้รับความรู้ แล้วก็เข้าถึงความรู้เข้าถึง Product ที่เป็นพรีเมียมที่ดีต่อสุขภาพ ได้รับการรับรองแล้วก็ปลอดภัยนะคะค่ะ
เรียกได้ว่าตรงกลุ่มเป้าหมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงกลุ่มเป้าหมาย <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ค่ะอยากให้ฝาก ช่องทางหน่อยค่ะว่าสามารถมา
นอกจากที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกรมมีช่องทางอะไรบ้างด้วย
เรื่องของช่องทางเนี่ยกรมก็พยายามที่จะ จัดในส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการที่มีการใช้บริการอย่างศูนย์ราชการนะครับแล้วก็ภูมิภาคด้วยนะครับใน ทุกๆจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆนะครับขณะเดียวกันก็ในช่องทางของศูนย์การค้าหรือเอกชนเนี่ยก็ที่นี่ก็น่าจะเป็นรายแรกที่เราดำเนินการแล้วก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนในการที่จะจัดบริการในส่วนของภาคเอกชนนะครับ
ทราบว่ามีรายการด้วยใช่ไหมคะที่จะนำเนื้อหาไปออกในรายการทีวีโทรทัศน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะนี่
ครับ ทราบเมื่อกี้จะมีทาง คุณนกบริพัตรนะ
เซเว่นสตาร์
ครับ ฮะ
ค่ะ
ช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่า จากวันนี้ค่ะ
มันก็จะมีช่องทางออนไลน์เป็นข่าวออนไลน์ส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีรายการโทรทัศน์ ทางช่อง 7 นะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ออกอากาศต่อเนื่องกันเป็นเรื่องราวของโครงการ Herbal Premium Herbal Product นะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของทางท่านโคสิตกับท่านอธิบดีและท่านผอ.นะฮะท่านรองอธิบดีท่านกำหนดมานะฮะเพราะงั้นวันนี้นอกเหนือจากทางศูนย์การค้าแล้วเนี่ยก็ยังมีช่องทางทางทีวีด้วยเป็นรายการต่อเนื่องกันนะฮะประมาณ20ตอนครับ
อื
20วันต่อเนื่องกันครับ
มอืมๆค่ะ ดีค่ะ
แล้วสุดท้ายค่ะท่านโคสิตค่ะฝากงานกิจกรรมดีๆ
ครับก็ฝากไปท่านสื่อมวลชนช่วยกันเผยแพร่นะครับว่าวันนี้การแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยยาไทยและนวดไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับจากโลกและเราจะขยับเคลื่อนให้ไปสู่สากลให้มากยิ่งขึ้นก็ที่สำคัญ คนไทยก็ต้องใช้ของไทยก่อนนะครับถ้าเราไม่ใช้ของเราแล้วไปบอกประเทศอื่นมาใช้เขาก็ต้องถามว่าคุณใช้ของคุณหรือยังนะครับแต่จริงๆตอนนี้โดยความเป็นจริงเนี่ยการขยายตัวในการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยยาไทยหรือนวดไทยเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ที่ได้มีเกิดมานิดนึงก็คือตอนนี้โดยนโยบายกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้ส่งเสริมให้ท่านสามารถโดยเฉพาะ30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยนะท่านสามารถเบิกยาไทยในโรงพยาบาลได้หมอจะจ่ายยาไทยในโรงพยาบาลของรัฐทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการรับรองแล้วว่ายาไทยสามารถแทนยาฝรั่งได้ตัวอย่างเช่นไทยเนี่ย
อืม อืม อืม
แทนเคาน์เตอร์เพนได้เลย แทนพวกยาแก้ปวดต่างๆได้อย่างดี
อ๋อ อ๋อ
นะครับหรือว่ายาแก้ไอพวกมะขามป้อมภาษามะแว้งเนี่ยนะครับก็ทดแทนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยาไทยทดแทนได้เนี่ยเราโดยนโยบายท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินให้เอายาฝรั่งออกเลย เพราะมันแทนได้เราจะได้ลดการพึ่งพาต่างชาติมากเกินไปหันมาพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้นก็ขอให้ความมั่นใจแล้วฝากสื่อมวลชนช่วยเผยแพร่ด้วยว่าวันนี้ของไทยเราเนี่ยมีดี
อืม ค่ะ
เทียบเคียงได้กับยาฝรั่งได้มากมายนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่างเขามีเราเคยเจอมาแล้วตอนโรคระบาดเนี่ยเราก็ไม่มียา
ค่ะ
นะครับเราจะทำยังไงหรือที่โหราศาสตร์กำลังวิเคราะห์กันว่าอาจจะเกิดสงคราม
ใช่ค่ะ
เกิดมีขึ้นมาเขาไม่ส่งยาเราจะทำยังไงดังนั้นการส่งเสริมพัฒนายาไทยเพื่อทดแทนการนำเข้าแล้วก็ใช้ได้ทั่วไปก็เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกเนี่ยเป็นภารกิจด้วยกันแล้วก็เป็นเรื่องของคนไทยทุกคนเพราะเป็นภูมิปัญญาไทยโดยเฉพาะภาคเอกชนในนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ที่ได้ร่วมกันสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนโดยจัดพื้นที่ให้เราได้นำผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ชั้นเยี่ยมของเราให้ประชาชนได้มีโอกาสสัมผัสเข้าถึงได้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ถ่ายรูปอีกไหมคะหรือว่าเสร็จแล้ว
จบไหม
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับภาพ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย